เนาะน้องยูเองสิเป็นคนตัดเหียนตัดหญ้าครั้งแรก ทุกวันนี้จะเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้ว
โย่ ฟังเสียงจักนี่กูว่าบ่ไหวแล้วแหละ ลองสิ เอาจังเลย
เอาอย่ามาเกิดกูแม่ โอ้ สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องยูเนาะมาพบกับซองน้องแฟดบอมยูมื้อนี้ตื่นหุ่งเช้ามาเนาะทุกคน อากาศดีดีเนาะยังบ่ทันมีแดดแล้วก็ยังบ่ทันมีฝนเนาะเพราะว่าสองมื้อนี้ละฝนบ่ตกแล้วก็อากาศดีดีแล้วเนาะนี่เย็นสบายเนาะตื่นตื่นขึ้นมาแล้วเนาะอ่าทุกคน อาจสิแปลกเนาะน้องยูมามื้อนี้บ่ได้ไปใส่เนาะทุกคน มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปใส่เนาะเฮาสิมานี่พาทุกคนมาเบิ่งอันนี้ก่อนนี่ นี่เขาจะมาอย่างนี้นั่น เห็นแล้วตกใจมันบอกแน่บ่ฮาตกใจเนาะน้องยูเองจะเป็นคนตัดหญ้าเนาะมือนี้ <laughs> เอาเทมือนี้น้องยูจะเป็นคนตัดหญ้าเนาะเพราะว่ากลางบ้านของเฮาเนาะทุกคนนี่ หกแท้หกว่า แล้วเฮาก็เลยว่าสิมาตัดหญ้าเนาะเนื่องจากว่าให้พ่อมาก่อนเนาะจึงตัด <laughs> พ่อยังพันมาแล้วก็เลยบ่ทันตัดเนาะน้องยูเองสิเป็นคนตัดแต่ว่าให้พ่อมาก่อน เออ <laughs> ให้พ่อสอนตัดหญ้าเนาะแล้วก็ สิมาเฮียนเป็นมาเฮียนตัดหญ้าครั้งแรก เออ ทุกคนอาจจะถามเนาะน้องยูอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงเป็นผู้หญิงแล้ว ทุกวันนี้จะเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาก็ท้าให้อีพ่อมาเนาะอีพ่อกับแม่เพิ่นไปตลาด ไปซื้อเครื่องเดียวกะสิมาแล้วก็ให้อีพ่อมา ติดจักรให้ก่อนเนาะตอนเริ่มเริ่มเฮ็ดนี่ก็ต้องติดจักรก่อนแล้วน้องชูก็สิ น้องตัดตัดก่อนสิตัดเป็นก็ต้องให้เพิ่นสอนติดจักรก่อนเออติดนี่ติดได้เนาะแต่ว่าย่านมันยากขนาดแล้วก็เลยว่าสิบ่มีผู้สอน <laughs> ตัดจนแล้วพอดีเฮาบ่ได้เอ็ดเลย <laughs> เดี๋ยวให้อีพ่ออีแม่มาก่อนเนาะแล้วเฮาก็สิเริ่มตัดหญ้าแล้วทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันตอนอีพ่อมาเด้อ เนาะ ส่วนน้องบอมของเฮากะ เสียหญ้ากลางบ้านนะทุกคนน้องยูจะเป็นคนตัดหญ้า <laughs> น้องยูเป็นคนตัดหญ้าน้องบอมเป็นคนเสียหญ้าโย่
สบายดีทุกคน
<laughs> ยังบ่ทันตัดเนาะเมื่อคืนเมื่อวานนี้เฮาก็เสียแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันแล้วแล้วก็เลยกลับมาเสียอีก
วันนี้
เพราะว่าหกแหงเนาะทุกคนอนามัยเฮือนมื้อนี้นะ
นะ
<laughs> เจน
ฟังแบบว่าเงินไม่ได้อนามัยมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
มื้อนี้มาอนามัยเฮือนอืมเนี่ยมันก็บ่ได้หกดอกแต่ว่ามันมีหญ้าแล้วเราบ่อยากคือมันมีหั้นนะ
แม่นมัน บ่แถวนี้แบบมันเป็นก้อนหินแห่เป็นหินแห่แล้วก็เลยเฮ็ดให้แบบหญ้าอันนี้พุ่งขึ้นแบบ พุ่งขึ้นตึบย่านมีงูเพราะว่าแม่อ่ำก็เห็นงูหลายเทื่อแหละ
เนาะกิมื้อนั้นท่านเห็นงูฮอดสองตัวพุ่นแล้วก็เลยว่าสิ
แล้วที่คิดคิดอยู่เลย
คิดคิดว่า
มีหกแห่งเลยมีงูมาสองตัว
เรือมามื้อนั้นถ้าน้องยูเห็นอยู่นี่เนาะทุกคนมื้อนั้นมื้อนั้นถ้าน้องยูมาสิมาอาบน้ำและเห็นมันเรืออยู่อันนี้แหละตอนกลางคืนเนาะน้องยูก็บ่ได้เอาโคมมาดอกแต่ว่าไฟเหือนแจ้งแล้วเอ็ดมัวมัวนะแล้วเรือมานี่แหละน้องยูเลยว่าแม่นอีหยังว่าหลายๆว่าสิแหละแล้วน้องยูเราฮ้องขึ้นพ้าตัวงูสิแหละน้องยูก็บ่ฮู้ดอกว่าแม่นตัวงูดอกเอ็ดเว้าคือซื่อๆหั้นน่ะเพราะว่าน้องยูก็ย้านในเด้เนาะกลางคืนนะ <laughs> แล้วบ่นึงเห็นมันเรือเรือไปโอ้บ่แม่นแล้วอย่ามาฆ่า บอกไวๆเนาะตัวบักใหญ่อีกแล้วก็มื้อนั้นกินข้าวหันเห็นเรืออยู่นั่นอีกแล้วก็เลยว่าสิอนามัยเฮือนอะไรมื้อนี้เนาะนี่
ถ้าบ่มีงูคงจะบ่อนามัย
ถ้าบ่มีงูคงจะบ่อนามัยบ่แม่นเนาะมักหญ้าควักก็หลายแล้วก็เลยว่าสิไปหลังเฮือนก็ไปบ่ได้แล้วเฮาก็สิเลยว่าอืมปรับแปลงมื้อนี้นะ คันใดอันเด้อเฮาก็เพิ่มมีหญ้าบัดนี้นะโอ้งามตาบัดนี้บ่ <laughs> นี่เนาะตอนนี้อีพ่อเฮาก็มาแล้วเนาะทุกคนนี่เพิ่นก็มารับ โอ้ เพิ่นมาจากตลาดเนาะเพิ่นมารับใบ ใบจักให้เข้าๆอีกหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งกัน ว้ายตื่นเต้นเด้ครั้งแรก ครั้งแรกสิตัดหญ้าสิโดนด่าหรือสิถูกหายบ่ <laughs> ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยน เอาใบเข้าเนาะเริ่มสิติดแหละ โอ้เบิ่งความเข้านะทุกคนยังไงข้าวปิงปิง จะให้พ่ออ่าพ่อทะ จะให้พ่อติดจักก่อน ให้พ่อตัดก่อนมันน่าจึงตัดตัวอีก <laughs> พอดีแล้วเลยเนาะ อืม อีพ่อก็เซก แล้วก็เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เนาะทุกคนก่อนสิตัด ถ้าไม่เป็นเฮานี่ตัดเลย เฮาดอกบ่แม่นเพิ่น อืมจะลิน้ำมันอันนี้น้ำมันอันนี้จะเป็นน้ำมันเก่า เฮาลิทิมเนาะ น้องบอมกับอีแม่ก็แต่งกินเนาะนั่น สองสาวทางนั้นแต่งกิน โอ้เฮาว่าแล้วคันเฮาติดนี่คือคือสิได้เลย พอติดนี่บ่ได้เฮาติดนี่คือสิได้เลย
ตายมันบ่เลย โอ้ยน้ำมันบ่ไปน้ำมันมา
น้ำมันหมด <laughs> นี่เนาะทุกคน เฮาก็ว่าติดจักรถบ่ได้เออติดจักติดจักบ่ได้แท้น้ำมันบ่มี <laughs> จักอันนี้จักอันนี้เตะเตะปีเดียวเหรอ เหรอ
ได้สิบปีละ
จักอันนี้สาน้องยูยูขนาดทุกคนกุมขนาดเนาะ
ไม่เกิด
สมัย อุ้ยเขาเกิดแล้วอีพ่อค่ายอันโตบักอันนั้นทันเดค่ายควยโตบักอันนั้นเด้อบักอันเดอก็ ซื้อพร้อมกับเบืองหันแม่นบ่แล้วอีพ่อไปซื้อจัก
แล
อ้าวบ่แม่นว่า
้วซื้อท่อน
คนละบักเลย เออ
เบื้องเองเนาะ
หันแหละเอาตัวนั้นหันแหละค่ายควยตัวนั้นแล้วสิมาซื้อกระเบื้องค่ะอีพ่อไปซื้อจักก่อนหั่นน่ะประมาณเฮายังน้อยๆเข้าไปท่มพุ่นบ่
บ่บ่ได้ขายควายไปซื้อกระเบื้อง
อ้าว <laughs> แล้วแล้วแม่นอันเดอสัตว์ก็เดียวว่า อู้เฮาก็ยังมาปลุกเที่ยงซอยเจ้าหั่นเด้ เนาะ ทำเป็นลืมได้เพราะว่า เราไม่มีตัวตน <laughs> อ้าว บ่ว่าเด้ อย่าทำอย่างนั้น อ้าวได้อยู่บ่บัดนี้ อย่าทำอย่างนั้นนะ ตัดหญ้าไม่ได้นะ
มันสุกยากนะตัด
พี่พอสิแปลงก็เนาะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิติดได้บ่ นี่ทุกคนติดได้แล้วตอนนี้เนาะติดได้แล้วนี่ นี่ ใส่โกบ มางบักโดนๆเนาะก่อนสิติดได้ มาก่อนอื่นเฮาสิลงมือกันก่อนเนาะน้องยูจะจะเป็นคนโอ้ เกิดอะไรขึ้น เออ เสียงดังแปลกแท้ มันแทบจะไม่ใช่จักรแล้วมันแทบจะเป็นอันอื่นแล้ว <laughs>
ตอนนี้น้องอยู่กับสิเริ่มให้พ่อกิสอนตัดเนาะ อยู่ ฟังเสียงจักนี่กูว่าบ่ไหวแล้วแหละ
เราแทบจะไม่ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเราแทบจะเป็นผู้ชายแล้ว
ไป
เอาจังเลย
เอาอย่ามาเกิดกูแม่
เอาละ เอาละ ลงไว้ ลงไหม
อ้าวอ้าวไอ้กูตีน้ำตายก็อยู่
ไม่เนาะ เอาละ
โอ้ย
เร่งมา
กูย่านตายอะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นไปพี่ ขึ้นมาทางหน้าพี่ เร่งเลย
ไหวใจเย็นๆนะเลย
ไปรอบนี้ ขึ้นไปพี่ เออ เร่ง
<laughs>
ค่อย เร่ง เร่งอ่ะไม่ได้ไปอย่างเร่ง
อีพอเรียกมึงนานอะ บอกแล้วว่าอย่าหาทำ เร่งแห้งๆแม่
เอาตัดกันเลย
กูว่ามื้อนี้หมดแล้ว
กูว่าไม่รู้ว่า
หมดแล้วดอกคะไนมันตัดน่ะเบิ่งมามันตัดหญ้าน่ะเป็นอย่างนี้
มาถามความรู้สึก
ไม่ไหวค่ะทุกคนไม่ไหวค่ะ เราเราทำงานเป็นครั้งแรกนะคะ
ดูเขาตัดนะคะดูดูคุณพ่อตัดกับน้องยูตัดมือเมื่อกี้พอเลี้ยงแม่นี่เห็นบ่
ว่าแล้วเล่นมันมึนก็แบบมึนก็ด้วย จนฆ่าด้วยแหละจนฆ่า
เอ๊ะ มึงรู้สึกรู้สึกจังเด้อว่าจะทาว่ารู้สึกจังเด้อ
เนี่ย เห็นบ่อีพ่อตัดบ่ได้โมเมนต์ว่าตัดบ่ได้เอาก็ตัดบ่ได้คือกัน
ตายห้านะเนาะตัดหญ้า
จักมันอันนั้นนะทุกคน
จักมันเอาไป
แม่น พูดพูดพูด
เนาะ มันเร่งบทมันนั่นเนาะ
มันเร่งแล้วบ่ได้
มันเร่งบ่ไป
แน่นบอกโอ้ยตัดเป็นส้นะตัดเป็นสนะโมเมนต์เป็นน้ำเขาเป็นน้ำจักเนาะทุกคน
โอ โห
มันเป็นน้ำจักจักฮะมันตัดแล้วมันบกขาดมาเร่งเขาเดียวแล้วมันตามตึกแล้วมันก็กึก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 ปิ้วไปละลาเลย
มันบ่ปิ้น
เป็นครั้งแรกเนาะทุกคนตัดหญ้ากะม่วนอยู่เนาะแต่ว่า
รู้สึกจังเด้อ
เออกะม่วนอยู่คันเพิ่นบ่อยู่ก็ตัดเองก็ได้เยอะ
ได้
นะคะทุกคนตอนนี้พ่อก็ขี่รถเข้าไปในบ้านเพื่อจะไปเอาอะไรสักอย่างแหละเพราะว่าตัดเออจักตัดไม่ได้นะคะไม่ใช่เป็นพ่อน้องอยู่นะคะจักตัดไม่ได้ค่ะสมพอเลยน้องยูตัดบ่ได้เนาะเอ้ยแล้วก็ว่าเป็นเป็นน้ำน้องยูแค่จักเล็งแล้วมันแบบตัดหญ้าบ่ขาดเนาะมันเล็งไปอยู่เวลามันเกาะแล้วคือคือที่น้องยูเห็นอะไรเออคือที่น้องยูตัดอะไรเนาะพ่อก็เลยว่าสิไปในบ้านไปเอาอีกอย่างสักอย่างเลยเนาะมื้อนี้สิแล้วบ่เนาะ เดี๋ยวมาเจอกันมาบึ้งกันว่าสิแล้วบ่ตัดหญ้ามื้อนี้เนาะโอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ตัดหญ้าแล้วนะคะทุกคนเออ เออเออ ตอนนี้เราก็ได้ตัดหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอีพ่อแปลงแห่แปลงว่าตอนนี้ก็แปลงในตอนแปดโมงเนาะตอนนี้เป็นสิบโมงสวยละจึงสิได้ตัดเนาะเราก็เลยว่าสิไปตัดหญ้ากันนะคะแต่ว่าน้องอยู่ไม่ได้ตัดแล้วน้องอยู่จะให้พ่อตัดแค่เอาอ่าแว่นตาไปให้พ่อเฉยๆ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีพ่อตัดหญ้ากันเนาะ นี่เนาะ ตอนน้องอยู่ตัดทันแล้วมันมันบ่เข้าเนาะทุกคนเร่งเขาเดี๋ยวมันเกาได้แล้ววันนี้ละได้แล้วเนาะเอ้า บ้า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  บ่ตัดแล้ว นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็มืดปิกเนาะหลังจากที่น้องยูว่าเราจะมาบึ้งกันอีกทีที่อีพอตัดเนาะอีพอก็ตัดได้หลายประมาณนี้เนาะ หากระจักหากระแปลงได้เนาะทุกคนมืดสวยหนึ่งอีพอกลุ่มแปลงเอาแท้เอาว่าหากระแปลงได้เนาะ แล้วน้องบอมก็หดสวนและอีแม่ก็ลงสวน ยามค่ำก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาปลูกหอมปลอมใส่เนาะอันนี้เนาะหนานซัวขาวเนาะ <laughs> หนานซัวขาวของเรา
อ่ะ
ทำไมเธอเป็นคนดีจังตัว
เอาบัวเดียว เอาเอาบัวเดียวเนาะ
หดอีกสองบวยบ่มันบ่ซุ่มก็
มันอีกสองบัววะ
เออมันซองบวยนะ
สองสอง
มันบ่ซุ่ม ก็ เจอแบบว่าเกี้ยงตาบเลยนะคะ หรือเอ้าเป็ดก็ไล่ตีกัน <laughs> เพิ่งพูน เรียบร้อย ตายแท้เป็ดอีแม่เฮา เนาะ อีพอก็ตัดมาเฮโอ้ ตัวใกล้กับวุ่นเซลเซลเนาะทุกคน วุ่นวายกันใหญ่ตอนกลางตอนแรงนี่ไก่ก็เป็นเซลเซล จักมัน จักมันเป็นน้ำหัวเทียนตอนแรกก็เป็นอันนำอันอื่นเลยเนาะแล้วอีพ่อไปไป มาตัดมาตัดแล้วเบอร์นึงแล้วดับแล้วไปแปลง จนว่าพี่ ห้าโมงพี่จึงแปลงได้เนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ หาจะมาตัดอีกทีนี่ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้น้องยูก็อ่าช่วยอีพ่อกับอีแม่เฮ็ดเวียกเฮือนแล้วแล้วเนาะเฮากะแล้วเนาะจนกว่าสิตัดหญ้าแล้วกะค่ำเนาะทุกคนยังบ่แล้วอีกจักเป้อีกเนาะ เป้ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะเป้ทุกทุกทุกเทื่ออ่าคันว่าคันว่าปะหน่อยนึงแล้วก็ติดบ่ได้เลยมื้ออื่นเช้านี้แปลงใหม่อีกเนาะ <laughs> แล้วแต่ทางอันข้างๆหั่นแล้วก็ยังทางหน้าเฮือนยังบ่แล้วเนาะถ้ามีโอกาสเอ้ยบ่แม่นถ้ามีเงินเนาะสิซื้อให้พ่อกับแม่เซอร์ไพรส์ตอนนี้ยังบ่มีเงินยังบ่ทันซื้อให้เนาะ เซอร์ไพรส์จากตัดหญ้า <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้น้องยูกับสิขอลาทุกคนไปก่อนเด้อก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยูเฮ็ดคลิปนำกันต่อไปเนาะคลิปนี้น้องยูสิขอลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า